โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในด่านโบสถ์น้อยอุ้ยโบสถ์ <laughs> เรามาอยู่ในด่านโบสถ์น้อยนะครับ เฮ้ยมีคนอยากจุกว่ะ เดี๋ยว ยืนนิ่งไว้ก่อนน้อง perk โคตรดีนะครับ perk ของเนเมซิสนะครับ เสียสมาธิเอามาไม่พูดละ ปักเข้าให้ โอเค ช้าไปหน่อยวะ เฮ้ย มีคนอ้อมมาข้างหลังอ่ะ นี่สวย ได้คนแรกไวมากนะครับตอนนี้ โอ้โห อะไรมันจะปั่นไวขนาดนั้นวะหน้า เฮ้ย มีคนฮีลนะครับ3 คนเลยนะ มีเครื่องเหรอ สวย นี่เกมนี้นี่โฟมากเลย ช้า สองคนน่าไปช่วย นี่โอ้โห เกมนี้โคตรมันอะ ไม่โดน สวยโอ้โห นี่มันด่านของกระต่ายนี่หว่า มันโล่งดิ เฮ้ย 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 ใครมันติ๊กไฟฉายผมวะ เดี๋ยวตามเก็บเดี๋ยวตามเก็บ ไม่ได้ นี่สวย อ๋อ ชื่ออะไรนะแอสเซนเหรอ แอคเซนเหรอ ติ๊กไฟฉายใส่ผมวะ อยากจุกจัดเลย อ่ะรอบนี้ เรียบร้อยไปหนึ่ง โอเค สวย โอ้โหเดวิดคิงมาบังว่ะ เรียบร้อย เอ้าตายยากเหรอ นี่ตายยากอีกแล้ว โอ้โห โอเค โคตรยั่วเลยว่ะ โอ้โห ดูแท็บ อย่างไวอ่ะเฮ้ย ผมได้คลิปแล้วเกมนี้ ไม่โดน เอา โอเทมไม่เป็นไร เราใช้ได้คุ้มแล้วฮะตอนนี้ เฮ้ย ไม่ยอมพับไม้เลยว่ะ โอ้โห เกี่ยวผมไป2 เส้น โอ้ โอ้โห สวย พ่อหนุ่มตาดำอีกแล้ว วิ่ง วิ่งว่อนเลยคนนี้ ไม่ได้ว่ะเก็บขวานก่อนแล้วกันนะ นี่สะบัดโคตรเท่อะ โอ้ เอ๊ะ ลุกแล้วนะครับคนเมื่อกี้ เอ๊ะ GG แล้วหนึ่ง มีคนปั่นข้างบนครับ แน่ เอาตันแล้วนะ ซักเข้าให้หนึ่งขวาน สวย เมื่อกี้เห็นมันเดวิดคิงอยู่ข้างล่างใกล้ๆ เนี่ย เฮ้ย มีคนมาฮิวอ่ะ ว่าแล้วผมหาไม่เจอไม่ โอ้โหตายยากทำไมเราไม่เป็นอย่างนี้มั่งวะเวลาเล่นเซอร์ นี่ตายยากนี่คือแบบไม่เคยรอดนะบอกเลยจังหวะแบบเมื่อกี้ ไม่ช่วยครับไม่ช่วยครับ อี ทับทีนะเพื่อน สวย เอาไปก่อน ช่วยเลยนะ นี่จะกลับมาพับไม้ คนสุดท้ายมาเพื่อน ไอ้ย โอ้โหจีบไปไกลเลย ไอ้ยะคนนี้เซนดีว่ะ โอ้โหไม่ทัน โอกาสสุดท้ายแล้วเพื่อนเหลี่ยมนี้จะเข้าบ้านเล็กได้หรือเปล่ามาดูนะฮะ เขาจะเข้าบ้านเล็กได้หรือเปล่า โอเค โอ้โห อย่างมันนะเกมเนี้ยบอกเลย คือปลายับยับเลยบอกเลยนะเกมเนี้ยปลาขวานรัวโดนไม่โดนไม่รู้ <laughs> โอเคครับ โอเค โอเคนะครับผมถ้าใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ GG ครับผม